โอ้ย ทักทายสบายดีตอนแลงๆ นะ มื้อนี้เฮากะเข้ามาป่า พอดีเข้ามายามเบิ่งแห้วหมูนะ หลายมื้อแล้วบ่ได้มายาม มาจอบเบิ่งก่อนรอบนี้ แถวนี้บ่เห็นฮอยหมูลง ห้วยนี่ก็น้ำแห้งแล้วเด้ มีแต่แม่เผิ้งบ่ หลายอีหลี นี่ปลากะ โอ้ย แซวๆ มีแต่ปลาซิว น้ำขอนละ นี่ โอ้ เก็บเอาปลาซิวไปหมกกิน หลายอยู่เด้นี่ หลายอยู่ปลาซิวอยู่นี่นะ เอาไปลามกิน มีแต่แม่เผิ้งอยู่นี่ แม่เผิ้งหลายอีหลี น้ำมันแห้งเลย เอามารอบก่อนนี่น้ำยังหลายอยู่เลย ยังไหลอยู่ว่าเลยกะ มารอบนี้สิหมดแล้ว ตัวใหญ่เลย ปลาซิว บ่มีปลากั้งนะ ปกติปลากั้งหลายในห้วยแบบนี้ หรือว่าอยู่นี่บ่ โอ้ มันเป็นถ้ำเข้าไปนี่ ปลากั้งน่าจะเข้าถ้ำนี่ เบิ่งได้ มันเป็นถ้ำอยู่นี่ มีแต่ปลาซิวแหละอยู่แบบนี้ ไปเลาะยามเบิ่งแห้วหมูก่อนบัดนี้ แล้วก็น่าจะมีหลายบ่อนอยู่น้ำแห้งแบบนี้ มีขี้ไก่ควาด้วยนี่ ขี้ใหม่ๆ นึง สงสัยลงมากินน้ำนี่ แถวนี้ก็ยังหลายได้น้ำได้ ยามแห้วหมูก็ยังบ่มีหมูลงมาแถวนี้ โอ้ อยู่นี่ นี่ฮอยหมูเหยียบนี่ แห้วอยู่นี่ แต่มันบ่เหยียบหม่องนี้นะ มันมาเหยียบพี้ เหยียบบ่ถืกแห้ว อยู่นี่ก็มีอันหนึ่งแห้วนะ มันบ่เหยียบ มันบ่ไปนี่นะ ว่าแล้วกัน สงสัยขึ้นพี้ ยามแห้วก็บ่ถืกนะ ไปต่อก่อนบัดนี้ แถวนี้น้ำยังหลายอยู่ โอ้ งู งู ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตอนข้อยมาบ่เห็นนะ ขากลับบัดเห็น งูสิงสา ยิงบ่ทัน เลื่อยๆ ขึ้นนี่แหละ ไวอีหลี พ้ออยู่หั่น อยู่สนค้อนนะ เลื่อยขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ บ่ทันมัน สิงสาตัวบักใหญ่หนึ่งได้ นี่นะ เอามาจอดรถไว้นี่ เดินทางต่อแล้วบัดนี้ ยามแห้วหมูกะบ่เห็นหมูถืก บ่เห็นฮอยมันลงมาปานใด เห็นตัวเดียวบ่เหยียบแห้วซ้ำ มาฮอดนี่นะ นี่หมากปาง กำลังอยากสุกได้นี่ โอ้ หมากยังเขียวอยู่ ดกๆ เทิงนี่ อยู่กลางทางเลย ส้ม ປາໂຕ ບັດນີ້ແຫຼະ ເຮົາກະໄດ້ມາຮອດທີ່ພັກນະ ມາພັກນີ້ ຈອດລົດໄວ້ນີ້ກ່ອນ ດຽວຊິໄປຫາເລາະທາງນີ້. ສາຍນີ້ກະປະເພດໝູປ່າກະມີຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຍາມນີ້ມັນບໍ່ຢາກໄດ້ຍິງມັນ ແຕ່ໄກ່ປ່ານະຫຼາຍແຖວນີ້. ເປັນກະຮອກເປັນອັນນັ້ນກະຫຼາຍເດ້ ມັນເປັນດົງອັນນີ້. ໂອ້ຍ ຫິວເຂົ້າແລ້ວຕອນນີ້. ດີມີປາຊິວຢູ່ ເກັບເອົາປາຊິວວາງໄດ້ນີ້. ຈີ່ປາຊິວນີ້ແຫຼະ ກິນຮອງທ້ອງກ່ອນ. 10 ປາຍໂຕ ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບໃດ໋ ຂອງ 20 ປາຍໂຕນີ້ແຫຼະ. ຈີ່ປາຊິວກິນກ່ອນ. ໂຕຕອງຫຼາຍຢູ່ນີ້ ຕາອອກກ່ອນ ໃຫ້ມັນລາມໃສ່ລົດ. ດັງໄຟຈີ່ປາຊິວ ກິນຮອງທ້ອງກ່ອນ ຈັ່ງຊິມີແຮງຍ່າງໄປຫາເລາະດົງ. ໂອ້ຍ ມາພີ້ ບໍ່ມີຖ້ວຍມີບ່ວງໃດ໋ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ອັນໄປບ່ອນທີ່ເຮົາເຄີຍຢູ່ຫັ້ນນະ ບ່ອນເຄີຍຢູ່ນະ ເຮົາປະໄວ້ພຸ້ນ ຖ້ວຍບ່ວງກະ ບ່ອນທີ່ເຮົາເຄີຍຢູ່ນະ. ໂອ້ຍ ສຸກເລີຍນະ ສຸກງ່າຍ ປາຊິວ. ເຂົາໃສ່ຖົງມາມື້ນີ້ ເຮົາຊິຫາລ່າຈົນຄ່ຳແລ້ວກໍເມືອມື້ນີ້ນະ. 2 ໂມງກວ່າຕອນນີ້. ຈົນໄໝ້ເລີຍຕອນນີ້. ຫິວເຂົ້າຂະໜາດເລີຍ ມານີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ກິນແຕ່ເຂົ້າເຊົ້າ. ຈົນໄໝ້. ເຫັນມັນເລີ່ມຊິຮ້ອນໆແລ້ວມື້ນີ້ ກໍເລີຍວ່າ ດຽວກໍຫາຕໍ່ເບິ່ງໄກ່ປ່າລອງເບິ່ງ ໜ້າຈະເຂົ້າ. ແຕ່ຍັງມີລົມຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ລົມບໍ່ແຮງ. ໜາວມາສອງມື້ລະ ສາມມື້. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບັດນີ້ ມອດໄຟກ່ອນ ຢ່າມັນລາມໃສ່ລົດ. ບັດນີ້ກະໄປຫາເລາະດົງກ່ອນ. ໂອ້ ບໍ່ຄັກ ແຕ່ວ່າຍ່າງແລ້ວສຽງໃບຕອງມັນດັງນີ້ແຫຼະ. ຍາມນີ້ໃບຕອງແຫ້ງ ຍ່າງແລ້ວມັນສຽງດັງ. ເລາະຫ້ວຍລອງເບິ່ງກ່ອນນະ. ນ້ຳແຫ້ງໝົດແລ້ວຫ້ວຍນີ້.
บ่ได้ยินเสียงไก่ป่าขันเลยนะแถวนี้ ยอดต้นแคนเป็นดอกยาวละ แกงกินก็ยังแซ่บอยู่เด้นี่ ได้หลายเด้อ ยอดต้นแคนห้วยนี่ คนเขาบ่ได้มาหาเบิ่งนี่ ช่วงนี้ก็ ไก่ป่าบ่ขันนะมื้อนี้ ส่ำค่ำนี่เงียบเลย มีแต่ฮอยไก่สะแถวนี้ เสียงสวกๆ อยู่ แต่มาฮอดห้วยโดนใหญ่ ห้วยนี่ก็อยู่เทิงนี่นะ บ่อนเฮาอยู่นะ แต่เฮาสิบ่ได้ไปฮอดดอกพู้นนะ เจาะเบิ่งว่ามีหมูลงบ่ จักสิแม่นหยังนะ แล่นขึ้นไปนี่ เสียงแล่นสวกๆ นั่งกักอยู่นี่ก่อนนะ จักเสียงหยังลงมาหม่องใดนี่ แต่มันเห็นเฮามาแล้วมันแล่น สงสัยมันลงมาหากินน้ำนี่ เพราะว่าแถวนี้มีน้ำนะ เสียงไก่ป่าอยู่นี่นะ อยู่ทางนั้นนะไก่ป่านะ ไก่จักไปทางใด ต่อบ่มาเลย ฮอยหมูหลายอยู่ แต่มีแต่ฮอยเก่าอยู่นี่ ดุดจนหมุนหมดแถวนี้ ตัวนี้สิยังใหม่อยู่เลย ฮอยดุดเป็นคลอง มีฮอยเก่าฮอยใหม่ ฮอยใหม่เด้อ หมูลงมาพี้